กระผมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรี ให้นำเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม พระราชกำหนดการประมงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดพศ ของคณะรัฐมนตรีต่อสภาผู้แทนราษฎร โดยมีหลักการและเหตุผลของราชพระราชบัญญัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง เหตุผลและความจำเป็น ในการเสนอร่างพระราชบัญญัติ โดยละโดยที่พระราชกำหนดการประมงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีบทบัญญัติบางประการที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพของพี่น้องชาวประมง ดังนั้น เพื่อเป็นการป้องกันมิให้มีการทำประมงโดยมิชอบด้วยกฎหมาย และเพื่อประโยชน์ในการอนุรักษ์และบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำให้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสม และสามารถทำการประมงได้อย่างยั่งยืน รวมทั้งเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และชาวประมงผู้ประกอบอาชีพประมงโดยสุจริต ให้ได้รับความเป็นธรรม แต่สำหรับ ประเด็นสำคัญนะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับ ในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ มีสาระสำคัญนะครับสำคัญในการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับพอสังเขปดังต่อไปนี้ หนึ่ง การแก้ไขเพิ่มเติมเจตนารมณ์ของพระราชกำหนดการประมง สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด โดยมุ่งหมายให้ ความสำคัญกับการส่งเสริมและการสนับสนุนกิจการการประมง การคุ้มครองการประกอบอาชีพการประมง การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนตลอดจนถึงการเน้นย้ำความสำคัญ ของการบังคับใช้มาตรการในการ บังคับกับพี่น้องประชาชนให้ มีความเหมาะสมกับบริบทของประเทศไทย ซึ่งร่างมาตราสาม ได้แก้ไขเพิ่มเติมมาตราสี่ สอง การแก้ไขเพิ่มเติมบทนิยามคำว่า ทะเลชายฝั่ง โดยเพิ่มเติมการกำหนดเขตทะเลชายฝั่งให้มีระยะน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า ไมล์ทะเล สำหรับกรณีที่มี ข้อจำกัดตามลักษณะทางกายภาพ และแก้ไขเพิ่มเติมตามบทนิยามคำว่าการประมงพื้นบ้าน เพื่อลดข้อจำกัดในด้าน พื้นที่ของการทำประมงพื้นบ้าน ซึ่งเดิม จำกัด แต่การทำประมงในเขตทะเลชายฝั่งเท่านั้น ร่างมาตราสี่ ยกเลิกนิยามคำว่าทะเลชายฝั่ง และร่างมาตราห้ายกเลิกบทนิยามคำว่าประมงพื้นบ้าน สาม การแก้ไข บัญญัติเกี่ยวกับคณะกรรมการนโยบายการประมงแห่งชาติ ผมจึงขอ อนุญาตท่านประธาน ผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในการนำเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พศ ต่อสภาแห่งนี้ด้วยความเคารพ